ไปสู้เขา ยืนถ่ายรูปเขา ถ่ายรูปทุก ทุก ทุกคนเลย ถ่ายหน้า ถ่ายเก็บใบหน้าไว้เลยว่า นี่คือประชาธิปไตย นี่คือผู้ที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญ ออกมาเดินเลยค่ะ ออกมาเลย อันนี้คือแบบ แต่อย่าไปสู้เขา อย่าใช้ความรุนแรง อย่า การเดินครั้งนี้จะไม่มีความรุนแรง ถ้าฝั่งเขา คิดว่าเขาก็ไม่ใช้ความรุนแรง เพราะตอนนี้เราไม่ใช้ความรุนแรง เราใช้นะ ใช่ไหม ถ่ายรูปไว้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันมีคนที่ แบบรุนแรงขึ้นมา เราก็ถ่ายไว้วิ่งหนีค่ะ ทุกคน <laughs> วิ่งหนีอย่าไปสู้เขานะทุกคน ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เขาจะใช้ความรุนแรงอะไร ถ่าย ถ่ายรูปไว้ ถ่ายหน้าไว้ ถ่ายอะไรไว้อย่างนี้ ค่ะ ใช้เทคโนโลยีแบบนี้ ถ่ายเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ ทุกใบหน้าเลย สิบ ตอนได้ข่าวถอนออกมาแล้วคนหนึ่งจาก สิบสี่ ล้านเสียงเหลือ เหลือ สิบเก้า ถ้า สิบสี่ เหลือ เหลือเท่าไหร่ล่ะ สิบสี่ ก็ต้องเหลือ สิบสาม สิบสาม ล้านเสียง สิบสาม ล้านคนที่จะมาเดินถนน อ่ะ เขาจะไปเดินจุดไหน จุดไหนบ้าง เขา เขา เขาคงบอกอะนะ เขาจะบอกว่าปูพรมแดงรอเลยค่ะ แล้วให้เขา แล้วเรามายืนต้อนรับเขา เหมือนต้อนรับแบบพระราชาเลยค่ะ เอาอย่างนั้นเลย เพราะว่า เพราะว่าเขาคิดว่าพระราชาเนี่ยก็เท่าเท่าเท่ากับเท่ากับเขาอะ ก็ต้อนรับเขาแบบแบบราชาเลย โอ้ยทุกคนคลิปยาวแล้ว เดี๋ยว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 ต่อคลิปหน้านะคะ